สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนตั้งนาฬิกา modular นะครับ ในการตั้ง เวลาให้ลูกค้ากดปุ่มซ้ายบนค้างนะครับ มันจะมีเสียงสัญญาณดัง ตึ๊ด อันแรกเราจะตั้งเมืองหลวงนะครับ ให้ลูกค้ากด หา บี เค เค ก็คือ Bangkok นะครับ เราจะใช้ในการปุ่มขวาล่างในการเพิ่ม ปุ่มขวาบนในการลดนะครับ เราจะ เลื่อนหา บี เค เค นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราเจอแล้ว แล้วก็เราจะเปลี่ยนโหมดไปตั้งอย่างอื่นโดยการกดปุ่มซ้ายล่างนะครับ ตัวนี้ลูกค้าไม่ต้องไปสนใจก็ได้นะครับ ผ่านไป กดต่อไปจะเป็นชั่วโมงนะครับ ให้ลูกค้ากดตั้งเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือ สิบสอง ชั่วโมงก็ได้นะครับ แล้วแต่ลูกค้า อันนี้ผมจะตั้งเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็กดเปลี่ยนโหมด อันแรกจะเป็นวินาทีครับ อันที่สองจะเป็นชั่วโมง ตอนนี้เป็นเวลา หกโมงสิบ นาที เราจะตั้งไปที่ หกโมงสิบ นาทีนะครับ โดยการกดปุ่มขวาล่างในการเพิ่ม โอเค แล้วก็ปุ่มซ้ายล่างในการเปลี่ยนโหมด ตอนนี้ สิบ นาทีตรงแล้วนะครับ แล้วก็กด ซ้ายล่างเปลี่ยนโหมดไปอีกทีหนึ่ง อันต่อไปจะเป็นการตั้งปีนะครับ กดขวาล่างในการเพิ่มนะครับ อันนี้อยู่ที่ปี สองพันเก้า เราจะเพิ่มเป็น สองพันยี่สิบสอง ครับ แล้วก็กดเปลี่ยนอีกทีนึง จะเป็นเดือน อันนี้เดือน สิบเอ็ด อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นวันนะครับ วันนี้วันที่แปด กดเลย แล้วลูกค้าสามารถกดย้อนลดมาได้โดยการกดปุ่มขวาบนในการลดนะครับ แล้วก็กดปุ่มซ้ายบนในการเซตนะครับ เมื่อเราตั้งนาฬิกาเสร็จ เข็มจะวิ่ง ไปตามเวลาที่เราตั้งในการดิจิตอลนะครับ ตอนนี้เป็น หกโมงสิบนาที เข็มจะวิ่งไปที่ หกโมงสิบนาทีโดยอัตโนมัตินะครับ